สวัสดีค่ะ อลิสลา Condothai นะคะ วันนี้พามาชมห้องไนท์บริดจ์ติวานนท์ค่ะ อยู่ริมถนนติวานนท์เลยนะคะ ใกล้ๆกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ห้องนี้เป็นห้องดูเพล็กซ์ด้วยนะคะ ลักษณะห้องก็คือจะเป็น one bed หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีชั้นเดินบันไดขึ้นไปชั้นลอยข้างบนได้ด้วยนะคะ ห้องนี้จะเป็นขนาด สี่สิบหกจุดสามสอง ตารางเมตรค่ะ เข้ามาชมในห้องเลยนะคะ ประตูนะคะจะเป็นประตู digital door lock นะคะ ตัวนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็เข้ามาด้านซ้ายก็จะเจอตู้ชั้นวางของนะคะ วางได้ทั้งข้างบนและข้างล่างเลยนะคะ มีตู้เย็นนะคะ สองชั้นนะคะ แล้วก็มีชั้นล่างด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ ห้องนี้ห้องใหม่เอี่ยมมากเลยนะคะ เจ้าของห้องยังไม่ได้มาดู ยังได้ไม่ยังไม่ได้มาอยู่เลยอะค่ะ ค่ะ ก็ถ้าจะเป็นอีกด้านนึงนะคะ ของประตูด้านซ้าย ก็จะเป็นชุดเครื่องครัวค่ะ นะคะ มี shelf built-in นะคะ มีตัวไมโครเวฟนะคะ มีเครื่องดูดควันนะคะ ค่ะ แล้วก็มีเตาไฟฟ้านะคะ มี sink นะคะ มีเครื่องซักผ้าให้ด้วยนะคะ ที่นี่นะคะ เครื่องซักผ้าให้ด้วยนะคะ แล้วก็ shelf วางของอุปกรณ์ต่างๆนะคะ พอถัดจากห้องครัวมาถึงห้องนั่งเล่นใช่ไหมคะ เราก็จะมีประตูบานเลื่อนนะคะ ที่เป็นประตูกระจก กั้นระหว่างห้องทางเข้าห้องครัวแล้วก็ห้องนั่งเล่นนะคะ ค่ะ ห้องนั่งเล่นก็จะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะคะ มีเนื้อที่มากมายเลยนะคะ มีทั้งโซฟานะคะ โต๊ะกลางนะคะ โต๊ะที่นั่งเล็ก แล้วก็โต๊ะทานข้าวโต๊ะกลม มีเก้าอี้หวายอีกสี่ตัวนะคะ มีทีวีให้ด้วยนะคะ ค่ะ ห้องสวยงามมากจริงๆเลยนะคะ มีตัวกรอบรูปให้อย่างดีนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งของถัดมาใกล้ๆก่อนทางขึ้น ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันก่อนเลย กระจกบานเบ้อเร่อเลยค่ะ นะคะ ห้องในห้องน้ำก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เพดานสูงนะคะ ก็ประมาณสี่เมตรขึ้นไปนะคะ โถงโล่งสบายค่ะ มีผ้าม่านให้อย่างหนาเลยนะคะ แล้วก็เป็นมุม curve ขึ้นลงออกไปมองเห็นตัววิวทิวทัศน์ของวิวเมืองได้นะคะ ค่ะ ทีนี้เราพามาชมข้างบนกันนะคะ ที่นี่มีแอร์สองตัวนะคะ จะเป็นแอร์ในส่วนของห้องนั่งเล่นตัวหนึ่ง แล้วก็แอร์ห้องนอนตัวหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็มาดู ขึ้นบันไดไปนะคะ เราก็มาดู ห้อง นอนข้างบนกันนะคะ ค่ะ ห้องนอนบนก็จะเป็นเตียงห้าฟุตนะคะ มีตัว โคมไฟให้นะคะ แล้วก็โต๊ะหัวมุมให้นะคะ มีหัวนอนมีวอลเปเปอร์ด้วยนะคะ ก็ตรงนี้เป็นแอร์ ตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ สองบานใหญ่เลยนะคะ มีไม้แขวนเสื้อให้เรียบร้อยนะคะ มีตัวผ้าปูผ้านวมไว้ให้ครบเลยนะคะ ถ้ามองจากมุมนี้นะคะ ลงไปที่ ข้างล่างเนี่ยค่ะ ก็จะเห็น มุมอีกมุมนึงนะคะ ที่สบายตานะคะ เห็นห้องนั่งเล่น ชมวิวข้างนอกได้ แล้วก็ ในส่วนของโต๊ะทานข้าวนะคะ ก็จะได้อีกมุมหนึ่งนะคะ มองเห็นไหมเอ่ย ค่ะ สวยมากนะคะ ห้องนี้นะคะ ท่านใดชอบนะคะ มาชมรายละเอียดกัน ใน ไลน์แอด Condothai นะคะ หรือว่า Facebook Condothai ได้นะคะ อันนี้เรามาดูระเบียงข้างนอกกันนะคะ ข้างนอกก็จะมีระเบียงสัดส่วนให้นะคะ มีที่ตากผ้าให้ นะคะ มองเห็นวิวข้างนอก สวยงามนะคะ ก็ใกล้รถไฟฟ้านะคะ ตรงนี้จะเป็น สถานีกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ส่วนกระทรวงสาธารณสุขก็อยู่ข้างๆหลังเรานี่เองอะค่ะ จะเป็นโซนข้างหลังเรานี่เองนะคะ กระทรวงสาธารณสุขโรงพยาบาลศรีธัญญานะคะ ใกล้ทางแยกสี่แยกแคราย แล้วก็สี่แยกติวานนท์นะคะ สวยงามไหมคะห้องนี้ ค่ะ ตอบโจทย์สำหรับคนชอบห้องสไตล์ดูเพล็กนะคะ ก็ลองดูกันนะคะ ถ้าเกิด สนใจยังไงนะคะ ก็ เข้ามาถามกันที่ ไลน์แอด Condothai ได้นะคะ ห้องนี้นะคะ สัญญาเช่าหนึ่งปี เรทค่าเช่าที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือนนะคะ ส่วนถ้าเป็นราคาขายทางเจ้าของห้องเขาก็มีขายไว้ด้วยนะคะ ลองถามกันมานะคะ ได้ที่ ไลน์แอด Condothai หรือ Facebook Condothai นะคะ วันนี้พามาชมห้องสวยๆ อย่างนี้ แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันรอบหน้า สวัสดีค่ะ
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง เลือกห้องที่ต้องการชม และแจ้งมาทาง ไลน์ แอด คอนโดไทย สอง โอนเงินค่าเปิดห้อง สามร้อย บาท สาม นัดหมายวันและเวลาเพื่อทำการ Live Tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ คือ ไลน์ Facebook Messenger WhatsApp และช่องทางอื่นๆที่ต้องการ หลังจากทำการ Live Tour เรียบร้อยแล้ว หากคุณลูกค้าถูกใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่าหรือซื้อได้ทันทีครับ ช่องทางการติดต่อคอนโดไทย โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า สี่ ห้า ห้า สาม ไลน์ แอท คอนโดไทย Facebook แอท คอนโดไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช